พระโสดาบันคืออะไรต้องละอะไรถึงจะนับว่าเป็นพระโสดาบันพระโสดาบันคือมนุษย์ที่มีระดับของจิตใจไม่ได้อยู่ในโลกียภูมิแล้วกล่าวคือละซึ่งความพอใจในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสความคิดอันพอใจของตนไปแล้วแล้วจึงพัฒนาไปสู่การมองโลกแล้วเห็นสิ่งดังต่อไปนี้ 1. เห็นว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ของเราจากที่คิดมาโดยตลอดว่าร่างกายนี้เป็นของเรา เราจึงต้องกินต้องต่อสู้ต้องดิ้นรนต้องอยู่รอดไม่แปลกที่จิตจะไปยึดถือว่านี่คือของของเราเราจึงมีความเห็นแก่ตัวพระอริยะบุคคลชั้นโสดาบันจึงเป็นบุคคลที่ฝึกฝนจิตใจจนสามารถละซึ่งการยึดว่าร่างกายนี้เป็นของเราได้สงบนิ่งแม้ร่างนี้จะทุกข์หรือสุขรู้สึกบวกหรือลบก็เฉยๆกับมันเพราะจิตไม่ยึดติดถือมั่นในร่างนี้แล้ว เรียกว่าการละกิเลสท,ที่เรียกว่าสักยะทิฏฐิ 2. เห็นว่าความสงสัยเป็นเครื่องขัดขวางการพัฒนาจิตเมื่อฝึกจิตไปสู่ระดับที่อยู่เหนือโลกที่เคยมองมาทั้งชีวิตโลกแห่งการพัฒนาจิตจึงยากที่ใครจะมาอธิบายให้ฟังแล้วจะเชื่อได้เมื่ออยู่ในโลกเก่าที่จิตเคยยึดแต่ต้องพัฒนาสู่โลกใหม่ที่ไม่เคยเห็นความสงสัยจึงเข้ามาครอบงำทำไปแล้วจะบรรลุจริงไหมพระพุทธเจ้าตรัสรู้เรื่องนี้จริงเหรอ มันจะดีจริงๆเหรอความสงสัยทั้งปวงจะเป็นตัวขัดขวางจิตที่กำลังจะไปสู่ที่สูงให้ต่ำลงอธิบายภาษาง่ายๆก็คือมัวเอาจิตมาสงสัยมันก็ไม่ไปไหนสักทีนั่นแหละครับต้องตั้งมั่นและศรัทธาในแนวทางปฏิบัติของพระพุทธเจ้าปฏิบัติด,ด้วยตนเองบรรลุด้วยตนเองเรียกว่าการละซึ่งกิเลสตัวที่เรียกว่าวิจิกิจฉาหรือความสงสัยนั่นแหละครับ 3. เห็นว่าสิ่งใดที่เคยเชื่อมานั้นไม่ได้พัฒนาสู่การพ้นทุกข์ ต้องละไปเสียทั้งความเชื่อทางไสยศาสตร์พิธีกรรมในทางขลังการอ้อนวอนบางสิ่งเพื่อหวังผลบางประการการทำบุญให้ทานไม่แต่การสวดมนต์หวังไปเป็นเทวดาบนสวรรค์การถวายเครื่องเส้นไหว้พระพุทธร,รูปทั้งหมดทั้งมวลหากเคยทำไปเพื่อความสบายใจหรือหวังผลสำเร็จบางสิ่งทำแล้วจะเกิดไปเป็นเทวดาบนสวรรค์บ้างทำแล้วจะบรรลุอรหันต์บ้างทำแล้วจะพ้นภัยบ้างไม่ได้ทำเพื่อการเจริญสติวิปัสสนา พระโสดาบันจะพัฒนาจิตสู่การละซึ่งสิ่งเหล่านี้ให้ได้และมองเห็นโลกตามความจริงไม่หลงอยู่กับประเพณีความเชื่อพิธีกรรมที่งมงายไร้เหตุผลเรียกการละกิเลสมีว่าศีลพัตาปรามาตนิ่งเฉยต่อรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสในทางโลกแล้วและทั้งสามสิ่งนี้ได้ไม่ยึดติดถือมั่นในร่างกายไม่สงสัยในการปฏิบัติเพื่อพัฒนาจิตให้ละซึ่งกิเลสไม่โง่หลงกับพิธีกรรมในทางขลังศักดิ์สิทธิ์ พระพุทธเจ้าท่านนิยามว่านี่คือพระอริยะบุคคลชั้นโสดาบันครับข้อคิดของผมจากการอ่านหนังสือคู่มือมนุษย์บทลำดับแห่งการหลุดพ้นจากโลกท่านพุทธทาสพิขุ